ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับชมบรรยากาศเลยครับ โอ้ อากาศช่วง แดดจ้าอ่อน ครับถือว่าว่าช่วงนี้ก็ยืนคอกครับยืนคอก รอเวลาแล้วครับ หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับเขียวขึ้นแล้วได้สามมือสี่มือครับหญ้าเริ่มเขียวเริ่มงามแล้ว ครับผมก็ได้ เฝ้าระวังว่า ใกล้คลอดครับเฝ้ามาตลอดเลยครับนี่ โอ้ ท้องไงนมไง บวมคักพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็มีอาการ เฝ้ามาหลายมือเลยครับนี่สะดือก็บวมนะครับสะดือบวม นี่แหละครับนี่ บรรยากาศ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่แหละครับ ชมนี่ครับบวมคักเลยครับ น่วมก็ลงเลยพี่น้องครับนี่ แต่ผมกับเฝ้ามาสามสี่มือแหละครับนี่เกินมากกับสิบกว่ามือแล้ว นี่แหละครับนุ่ม นุ่มบวมใหญ่คัก นั่น ลง ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นยืนคอกพอดีครับผมก็เลย สังเกตได้ง่าย ครับผมไม่ได้ปล่อยลงแปลงเนี่ยนะครับ ให้เพิ่นอยู่ในคอกแบบนี้แหละครับเพิ่นก็กินแล้วครับ กิน กล้วยสับ ก็ใส่กับลำ ครับเริ่มไปแล้วครับย่างคุยใกล้แล้วครับ บือกับบวมนะครับบือกับบวม โล่งคัก สังเกตเบื้องเพิ่นนะโอ้ผมว่า ผมก็หัวใจเห็นนะครับเลี้ยงว่ามา นะครับเห็นว่าแม่สาวแม่นี่แหละครับบือกับบือกับบวมคักครับเนี่ย เราจะเห็นว่าคลอดลูก พอดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่มึงสะบือมันบวมครับนี่ โล่งคักบวมไง นี่ครับ เนี่ยน้ำก็ออกแล้วครับน้ำก็ติดนี่แหละครับนี่ นี่ครับเป็นตัวแรกที่ผมเห็นนะครับ ที่ สะบือบวมแล้วก็ เกินโดนอีกต่างหากนะครับ <laughs> เกินมาโดน ครบเก้าแล้วก็เกิน ล่อเกินครับนี่ ออกมาบรรยากาศช่วงเช้า ออกมาอยู่แบบนี้แหละครับ ถือว่า เฝ้าระวังเพิ่นใกล้คลอดผมกับผสม เปียมัตเตอร์ไว้นะครับนะครับผมผสมเปียมัตเตอร์ไว้ ครับนี่ผมกะสูบน้ำใส่หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วครับ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ นี่คือข้อดีเลยพี่น้องครับ อืมยังไม่ได้เก็บสายยางครับ หลังจากสูบเสร็จแล้วครับ ผมก็เสียว อ่าบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ เขามาซอยอีก เพราะว่าผมร้อยเพิ่นได้จะเริ่มเติบโตได้โป่งก่อนครับได้โป่งก่อน ก็จะเอาเขาอีกรอบนึงนะครับ เอาความชื้นไว้ นะครับ เอาโซลาร์เซลล์มาว่างไว้เลยครับให้เพิ่นไหลตลอดเลย ครับก็สิบ่ได้สูบใส่นะครับ รอแต่เพิ่นจะจะเริ่มเติบโตแล้วก็สิปล่อยงัวลงไปกินอีกรอบนึง นี่ผมก็ขังไว้แบบนี้ก่อนครับ ขังไว้คอกก่อนนะครับรอเวลาแต่หญ้าโป่งหญ้า เลื่อนเติบโต หญ้าแพงโกล่าครับ ปลูกง่ายนะครับนี่ครับแปลงที่ผมปล่อยตลอดครับ ถ้าดูแลดีครับนี่ครับ หญ้าอยู่ได้โดนได้นานนะครับ ได้โดนเลยนะครับสำหรับแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ บางคนเพิ่นก็ไปปล่อยใส่แล้วเพิ่นก็ปล่อยแบบอะไรครับ แบบว่า มันเละแบบนี้ครับ มันเละมันเป็นโคลนนะครับหญ้ามันก็ตายงัวก็ไปยำ เป็นห้อยงัวเป็นอะไรหลายอย่างครับหญ้าก็ตายลงแต่ผมปล่อยงัวเนี่ยผมจะบ่ปล่อยช่วง ช่วงฝนผมจะบ่ปล่อยนะครับ ช่วงฝนผมก็ขัง ครับ หลังจาก เก็บเกี่ยวเขาแล้วครับ ผมก็ปล่อยเลยครับครับปล่อยลง ก็อยู่ได้ครับเพราะว่าผมปล่อยช่วงเก็บเกี่ยวเขาดินมันแข็งนะครับ เปลงหญ้าเขาก็บ่เละนะครับหญ้ากับโป่งงามกำลังงามนะครับนี่หญ้าสองมือสามมือนี่แหละครับ ที่ผมสูบน้ำใส่ไว้ครับ สายยางผมยังบ่ทันเก็บ เตรียมความพร้อมไว้ครับ สิ้นเดือนผมปล่อยครับ สิ้นเดือนปล่อยแน่นอนนะครับ รอถึงสิ้นเดือนก็ปล่อยแล้วนะครับ ให้รอแต่ผลหญ้าจะเริ่มเติบโต ถ้าได้ความชื้นหลายๆครับ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบมื้อก็ก็เห็นผลเร็วนะครับ ก็เห็นผลเร็ว ผมก็ทำแบบนี้ทุกปีแหละครับ นี่ครับบวมคัก นี่ครับบวมใหญ่เลยครับนี่ เห็นของแปลก นมไข่คักนี่ครับ สะดือกับบวมสะดือไข่ สวมบีมาเตอร์ไว้ครับนี่ เป็นการ เฝ้าระวังแล้วครับ ถึงเวลาต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับ เกิดมาหลายมือเลยสิบกว่ามือแล้วนะครับ เป็นงัวสาวนะครับท้องแรก หน้าตาเพิ่นครับ ครับท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บใจได้ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวาสวัสดีครับ